เป็นอีกหนึ่งสาวฮอตที่ไม่ว่าจะทำอะไรก็ถูกจับตามองตลอดค่ะสำหรับเบสรักวนีคำสิงห์อย่างก่อนหน้านี้เองนะคะเจ้าตัวไปรับหน้าที่เป็นกูรูทางด้านความรักในรายการรู้ไหมใครโสดแนะนำสาวโสดในการเลือกหนุ่มๆในรายการงานนี้ค่ะมีบางช่วงบางตอนที่เจ้าตัวถูกแซวในเรื่องของหัวใจแบบไม่ทันได้ตั้งตัวอย่างตอนที่หนุ่มๆนะคะเข้ามายืนในรายการพี่เกลือพิธีกรเนี่ยก็ถามเลยว่าคนนี้ดูทรงเกาหลีนะสเปคเบสเลยใช่ไหมเจ้าตัวบอกนะคะว่าใช่ค่ะเขายิ้มแล้วดูมีเสน่ห์มากเขาเป็นแบบโอปป้ามากดูเกาหลีแล้วพอพี่เกลือนะคะบอกว่าให้ลองเข้าไปมองตาอีกฝ่ายซิเบสก็ทำท่าจะลุกขึ้นไปยืนทันทีค่ะทำเอามะตูมนะคะที่นั่งอยู่ข้างๆถึงกับพูดเลยว่ากูรูใหม่ที่มาเนี่ยปกติจะแบบเอ้ยดีหรอพี่เกลือหนูต้องออกไปหรือเปล่าคะแต่เบสก็ตอบกลับทันควันเลยนะคะว่ามันไม่มีคำว่าใหม่หรอกรายการเขาดังใครๆก็เคยดูก่อนจะเดินออกไปค่ะยืนข้างๆหนุ่มคนดังกล่าวพร้อมกับบอกว่ายืนข้างกันแล้วดูน่ารักจริงนะคะพอมองตาอีกฝ่ายฝ่ายชายก็เขินแบบหลบสายตาเลยล่ะแล้วก็มาถึงช่วงค่ะที่ต้องให้คำแนะนำกับสาวโสดว่าหนุ่มๆคนไหนในรายการนะคะที่เขาโสดจริงๆหรือว่าเบสเนี่ยแนะนำมากที่สุดเบสก็มีการวิพากษ์วิจารณ์เลยค่ะว่าคนหนึ่งรู้สึกว่าเขาน่ารักนะแต่โดยประสบการณ์ของหนูเองแล้วนะคะซึ่งจุดนี้เนี่ยแหละประโยคนี้เลยที่มะตูมค่ะก็แซวขึ้นมานะคะว่าประสบการณ์ซึ่งก็ไม่ได้มากหรอกแต่ว่าค่อนข้างที่จะไวรัลช็อตนี้นะคะเป็นการแซวที่ทำเอาทุกคนในรายการค่ะหัวเราะไปตามๆกันเลยทีเดียวส่วนสาวเบสก็พูดต่อนะคะว่าโอเคจากความไวรัลเนี่ยคนที่หน้าตาดีเขาจะไม่โสดส่วนคนที่เล่นฟิตเนสคิดว่าน่าจะสาวเข้าหาเยอะอันนี้เนี่ยก็คือจากประสบการณ์อีกแล้วแต่ถามว่าเคยมีแฟนเป็นเทรนเนอร์ด้วยหรอก็ไม่ค่ะแต่เคยมีแฟนที่ชอบเล่นฟิตเนสโดยเบสก็ยังแนะนำต่อนะคะว่าส่วนอีกคนที่ไปมองตาเป็นคนเดียวที่ไม่สบตาเบสเนี่ยคิดว่าเขาน่าจะเป็นผู้ชายแท้ค่ะเบสให้คำแนะนำสาวโสดแขกรับเชิญในรายการนะคะว่าจะเลือกใครบอกเลยว่าขอความหล่อนำทางเท่านั้นจริงๆเราไม่ต้องคิดอะไรเยอะเราเห็นแล้วชอบก็ไม่ต้องคิดเยอะเลยถ้าชอบก็เอาเลยค่ะก่อนที่จะถูกมะตูมนะคะแซวขึ้นมาอีกว่าเบสเนี่ยใจพังแต่เบสนะคะก็ดันตอบกลับมาว่าหนูไม่พังแล้วตอนนี้เรียกว่านะคะนี่ก็เป็นบางช่วงบางตอนในรายการค่ะของสาวเบสที่ถูกแซวนะคะงานนี้ค่ะหลังจากที่รายการเทปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีบรรดาชาวเน็ตหลายๆคนแห่เข้ามาคอมเมนต์กันรัวๆทั้งชื่นชมความสวยความน่ารักของเบสหรืออย่างบางคนนะคะก็เข้ามาคอมเมนต์เลยว่าชอบความตรงๆชัดเจนของบอสเบสค่ะขณะที่บางคนนะคะก็ชงแซวถึงคู่จิ้นอย่างผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะหรือว่าหนุ่มบิ๊กธิติวุฒินะคะว่าคนหนึ่งเนี่ยทรงผมเหมือนผู้ใหญ่บ้านเลยค่ะยังไม่หมดเพียงเท่านี้บางคนก็โฟกัสค่ะที่คำพูดของสาวเบสว่าอุ๊ยน้องบอกว่าหนูไม่พังแล้วนะคะตอนนี้ ถือว่าสำหรับสาวเบสนะคะมีประสบการณ์ความรักที่ไวรัลจริงๆแหละค่ะ แต่ใดๆก็คือชาวเน็ตจับตาคำพูดของเบสกันอีกนะคะ บอกว่าใจไม่พังแล้วเนี่ยแบบนี้จะหมายถึงว่าหัวใจกำลังจะเป็นสีชมพูหรือเปล่านะ อันนี้นะคะต้องรอฟังจากปากของสาวเบสรักวนีคำสิงห์กันเองอีกทีแล้วกันละค่ะ